ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อมแบตเตอรี่ Ninebot นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการรื้อเปลี่ยนแบตเซลล์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ทั้งหมด ยี่สิบ ก้อนนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับผมก็จะแบ่งย่อยในการแพ็คนะครับ ชุดละ สี่ ก้อนนะครับนี่นะครับ จากนั้นนะครับก็เอาแต่ละชุดนะครับมาจัดเรียงกลับเข้าไปตามเดิมนะครับ ต่อแผงวงจรนะครับ และเมื่อประกอบเสร็จนะครับ เราทำการทดสอบชาร์จดูก่อนนะครับอ่าถ้าไฟแดงอย่างนี้ชาร์จเข้านะครับ เราถึงจะค่อยประกอบแบตเข้าในกล่องแบตนะครับ อ่าเมื่อทดสอบชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาไล่สปอตให้แน่นขึ้นนะครับ ป้องกันตัวขั้วแบตเตอรี่หลุดนะครับ ระหว่างใช้งาน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทำการชาร์จจนเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการประกอบเข้าในตัวกล่องแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับก็ทำการประกอบใส่เข้าไปในกล่องแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ วัดแบตนะครับ สามสิบเจ็ดจุดหก โวลต์นะครับ พร้อมที่จะนำไปติดตั้งแล้วนะครับ สวัสดีครับ